ผมมีชื่อว่าเหนือเมฆ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายธรรมดาคนหนึ่ง ทุกคนเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานกันไหมครับ ผมมักจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับการทำอะไรบางอย่าง หรือการไปยังสถานที่บางแห่ง ทั้งๆที่เพิ่งทำหรือเพิ่งไปเป็นครั้งแรก หรือที่เขาเรียกกันว่าเดจาวูนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ผมหัดว่ายน้ำเป็นครั้งแรก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยหัดว่ายน้ำมาก่อน แต่ทำไมผมรู้สึกว่าตัวเองเคยว่ายน้ำและก็ว่ายเป็นซะด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะในวันสอบปลายภาค ตัวผมที่ปกติก็หัวขี้เรื่อยอยู่แล้ว และถึงแม้จะอ่านหนังสือติวมาก็ไม่เข้าหัวสมองสักตัวอักษร แต่วันนั้นมันเกิดเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจขึ้นครับ อยู่ๆผมก็สามารถทำข้อสอบได้ และรู้สึกเหมือนกับว่าผมเคยทำข้อสอบนั้นมาแล้ว โดยเรื่องนี้ผมก็รู้สึกประหลาดใจไม่หายครับ จนต้องไปปรึกษากับกึกก้องเพื่อนร่วมชั้นที่เรียนเก่งที่สุด
ไม่ผิดแน่เหนือเมฆที่นายเล่ามาน่ะมันคือเดจาวูชัดๆ
แต่มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะเว้ยก้อง นายคิดว่ามีตัวฉันอีกคนอยู่ในโลกคู่ขนานหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ว่าเมฆโลกคู่ขนานน่ะเป็นโลกที่ดำเนินไปพร้อมกับโลกที่เราอยู่ยกตัวอย่างให้ฟังนะเช่นการทอยลูกเต๋าในโลก A นายอาจจะทอยได้หนึ่งแต้มแต่ในโลก B นายก็อาจจะทอยได้สองแต้มและก็อาจจะมีตัวนายในอีกหลายๆโลกขนานที่อาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไป
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมวะ ที่ฉันจะติดต่อกับตัวเองในอีกโลกขนานหนึ่งน่ะ
เรื่องนั้นคงจะยากกว่าเพื่อนเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้แต่ละโลกเมื่อได้แล้วก็จะตัดขาดกันไปไม่สามารถติดต่อกันได้แต่ถึงแม้ในเวลาปกติเราก็ไม่สามารถติดต่อกับตัวเองในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งได้อยู่แล้ว
แล้วเรื่องเหตุการณ์เดจาวูล่ะ
ในบางครั้งที่นายรู้สึกเดจาวูขึ้นมาก็อาจจะเป็นเพราะตัวนายในโลกคู่ขนานเคยทำหรือไปสถานที่นั้นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวนายในโลกนี้หรือจะเป็นตัวนายในโลกคู่ขนานยังไงก็คือคนคนเดียวกันดังนั้นก็เลยอาจจะมีในบางครั้งที่คลื่นประสาทสมองตรงกันก็เลยทำให้ตัวนายรับรู้ถึงมันไปได้ด้วย
จากที่ฟังกึกก้องเล่ามาแล้ว โลกคู่ขนานเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนโลกที่ฉันเห็นในกระจกตรงหน้านี่สินะ แล้วภาพสะท้อนตัวฉันที่ฉันเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย จะคือตัวฉันในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งหรือเปล่านะ แต่ถึงแม้จะสื่อสารผ่านกระจก และคุยกับตัวเองผ่านกระจกได้จริงๆแล้วก็ ฉันก็คงจะตกใจแล้วก็วิ่งก่อนละ นี่แกได้ยินนายเหนือเมฆคุยกับกระจกแบบที่ฉันได้ยินไหม ฉันว่าหมอนั่นจะต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆพวกสาวๆกำลังนินทาฉันงั้นสินะ ก็แง่ละ ใครได้ยินเข้าก็คงจะคิดว่าฉันเพี้ยนไปแล้ว นี่มันบ้านพักตากอากาศเปิดใหม่นี่นา น่าไปเที่ยวดีแฮะ แต่เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วสินะ ทั้งๆที่ไม่เคยไปแท้ๆ ในที่สุดฉันก็แบกกระเป๋ามาที่นี่จนได้สินะ ยิ่งมาเห็นสถานที่จริงแบบนี้แล้ว ก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยเข้าไปอีก เหมือนกับเคยมาอย่างนั้นเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ ฉันจะต้องเจอกับเหตุการณ์เดจาวูแบบนี้อีกสักกี่ครั้งเนี่ย และวันจันทร์ช่วงบ่ายของสัปดาห์หนึ่ง ข้อสงสัยที่ผมมีอยู่ทุกอย่างก็ถูกเฉลยในวันนั้น
เฮ้ย ไอเหนือเมฆระวัง
ไม่ทันแล้วมั้ง ไม้หล่นมาโดนหัวมัน ล้มสลบลงไปแล้ว จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
แกกับฉันรีบอุ้มมันไปห้องพยาบาลก่อนเถอะ
ดูท่าแล้วผมก็คงจะสลบไปนานหลายชั่วโมงเลย และเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ หลายๆคนก็คงจะคิดว่าผมน่ะฝันหรือไม่ก็เพ้อเจ้อไปเอง แต่ผมรู้สึกว่าผมได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ผมตื่นขึ้นมาในโรงเรียนเดิมของตัวเอง แต่น่าแปลกที่ฤดูกาลมันกลับไม่ใช่ฤดูในโลกที่ผมอยู่
เมื่อกี้ฉันเจอแกตรงโน้นน่ะไอ้เมฆ แกมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แกนี่มันเดินไวแท้ๆเลย
ทั้งเพื่อนๆ ครูอาจารย์ต่างก็ทักทายผมปกติ แต่ทุกคนกลับพูดราวกับว่ามีผมอีกคนนึงอยู่ที่นั่นด้วย และด้วยความรู้สึกบางอย่างที่สื่อมาถึงผม ผมจึงเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า และพบกับคนคนนั้น คนที่ทำให้ผมรู้ว่าเวลาที่ตัวเองยืนหันหลังนั้นเป็นยังไงบ้าง สวัสดี นายคือตัวฉันในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งสินะ เดี๋ยวนะ นายรู้เรื่องนี้ด้วยงั้นเหรอ ว่ามีตัวฉันอยู่ในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งน่ะ ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ เพราะในโลกนี้ของฉัน ฉันได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง จากที่ฟังนายเล่ามาแล้ว ในโลกนี้ของนาย นายคงจะเป็นคนที่เรียนเก่งใช่ย่อยเลย ก็ทำนองนั้นล่ะ ฉันมักจะเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนน่ะ แบบนี้ก็จริงนะสิ ที่เขาบอกว่าโลกคู่ขนาน การดำเนินชีวิตของอีกคนหนึ่ง อาจจะไม่เหมือนกับเรา เช่น ที่นายเรียนเก่ง แต่ฉันน่ะ หัวขี้เรื่อย ก็ทำนองนั้นล่ะ บางทีมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนักหรอก แต่มันน่าทึ่งเอามากๆเลยนะเนี่ย ที่ฉันได้มาคุยกับตัวเองในโลกคู่ขนานน่ะ ฉันขอถามอีกเรื่องหนึ่ง แล้วที่ฉันรู้สึกเดจาวูว่าเคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเคยไปสถานที่ที่หนึ่งมาแล้ว มันเป็นเพราะนายหรือเปล่า สำหรับเรื่องนั้นมันก็ไม่เชิงหรอก แต่ก็ยอมรับนะ ว่ามีบ้างในบางครั้งที่ฉันนึกถึงนายขึ้นมา คลื่นสมองของเราก็เลยอาจจะตรงกันน่ะ นายคงจะไม่รู้ตัวสินะ ว่านายน่ะช่วยให้ฉันทำข้อสอบได้ด้วยอ่ะ ยังไงฉันก็ต้องขอขอบคุณนายด้วยแล้วกัน เอาล่ะ ฉันคงจะต้องกลับบ้านของฉันก่อนนะ นายบอกวิธีกลับให้ฉันด้วยสิ ว่าฉันจะกลับโลกของฉันยังไงน่ะ ใช้วิธีเดิมแบบที่นายมานี่แหละ นายบอกว่านายตื่นมาจากห้องพยาบาลใช่ไหม นายก็กลับไปที่ห้องพยาบาลแล้วพยายามหลับซะนะ ได้ได้โอเค ฉันจะลองดู อืม ฉันไปละ เมื่อตัวผมเดินจากไปแล้ว ผมก็ออกไปยืนหน้าตึกเรียน เห็นเขาเดินไปยังทางเดินที่ตรงไปยังบ้านของผม ซึ่งเหมือนกับโลกของผมทุกอย่าง จากนั้นผมก็กลับมาที่ห้องพยาบาล เพื่อที่จะพยายามหลับและกลับไปยังโลกของผม และดูเหมือนว่าจะได้ผลแฮะ เพราะผมตื่นขึ้นมาที่โรงเรียนเดิมและโลกเดิมของตัวเองแล้ว
เฮ้ยไอ้เมฆไม่เป็นอะไรสินะ พวกเราเป็นห่วงแทบแย่แน่
นั่นน่ะสิ ฉันก็คิดว่าแกน่ะจะหัวแตกความจำเสื่อมไปแล้วซะอีกนะเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก พวกแกไม่ต้องเป็นห่วง ในนาทีนั้นผมตัดสินใจว่าจะไม่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนทั้งสองคนของผมฟัง เพราะผมรู้ดีว่าทั้งคู่คงจะไม่เชื่อผม และคงจะว่าผมเพี้ยนอีกตามเคย ผมเชื่อว่ายังมีความลับในโลกใบนี้ที่ซ่อนอยู่อีกมากมายที่เรายังไม่รู้ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อเรื่องโลกคู่ขนาน และเรื่องเหตุการณ์เดจาวูแบบที่ผมพบเจอไหม หรือคุณจะคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเพียงแค่ฝันไปเท่านั้น
พวกเรามันเป็นมนุษย์ค้างคาว เป็นมนุษย์ตอนกลางคืนอยู่แล้ว ยาวๆไปเลยครับคืนนี้ คนสวยที่ใส่เดรสสีเขียว ก่อนกลับไม่ทราบว่าแลกไลน์กันหน่อยได้ไหมครับ
เสียใจค่ะ ฉันแค่มาเที่ยว ไม่ได้ออกมาหาแฟน
ว่านกตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้อ พอเต้นนานๆก็รู้สึกคอแห้งจัง น้องคะ วิสกี้แก้วหนึ่งค่ะ มาคนเดียวเหรอครับคุณ แล้วคุณเห็นฉันมากับใครล่ะคะ <laughs> คุณนี่ตลกดีนะครับ เป็นผู้หญิงมาเที่ยวกลางคืนคนเดียวแบบนี้มันอันตรายนะ ขอบคุณที่ห่วงใยกันค่ะ ว่าแต่คุณเถอะมาชวนคุยแบบนี้เนี่ย จะจีบฉันเหมือนหนุ่มคนอื่นในผับละสิท่า ก็อาจจะนะครับ พอดีว่าผมโสดอยู่ ชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าโสดแบบไหน โสดเฉพาะคืนนี้หรือเปล่า
น้องสาวจ๊ะจะกลับแล้วเหรอ
เมาแล้วก็ไปพักเถอะค่ะพี่ ฉันต้องรีบกลับ ไม่มีเวลาคุยด้วยหรอกนะ
ไม่เอาน่าไปต่ออีกสักแก้วสองแก้วดีกว่า
นี่อย่ามารุ่มร่ามกับฉันนะ ถึงฉันจะออกมาเที่ยวกลางคืน ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเป็นผู้หญิงแบบนั้น มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะที่รัก ตอนนี้เข้ามาช่วยฉันสินะเนี่ย
อะไรวะ มากับสามีก็ไม่บอก
ขอบคุณนะคะ เข้ามาช่วยได้จังหวะพอดีเลย เออ เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นอนุญาตให้ไปส่งที่บ้านได้ไหมล่ะครับ แล้วคุณน่ะ เป็นคนดีหรือคนไม่ดีล่ะคะ ถ้าผมจะเลวก็คงเลวเพราะความดีได้ยกให้คุณไปหมดแล้วครับ จริงหรือเปล่านางสมรที่เมื่อคืนมีผู้ชายจากผับมาส่งยายมิ้นถึงบ้าน
จริงค่ะคุณนาย แต่ดูเขากระหนุ่งกระหนิงน่ารักดีนะคะ
ยายมิ้นนะยายมิ้นมีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านจริงๆ แบบนี้ต้องไปอบรมสักหน่อย อะไรกันคะคุณแม่แต่เช้าเลยนะคะเนี่ย แม่ก็จะมาอบรมแกนะสิว่าเป็นผู้หญิงต้องรู้จักวางตัวให้ดีนี่ชอบเที่ยวกลางคืนแถมยังมีผู้ชายมาพัวพันอีกแม่คะไอเรื่องเที่ยวกลางคืนเนี่ยแม่ก็รู้นี่ว่าหนูออกไปเพราะอะไรน่ะอ๋อนี่แกจะว่าเป็นความผิดแม่ละสิแม่บ่นนิดบ่นหน่อยทำเป็นฟังไม่ได้ มันไม่นิดหน่อยสิคะแม่เล่นบ่นยี่สิบสี่ชั่วโมงยิ่งกว่าร้านสะดวกซื้อซะอีก ยายมิ้นน้อยกล้าเดินหนีฉันทำเหมือนพ่อแกตอนยังมีชีวิตไม่มีผิดเลย อ้าวพี่ฟิล์มอรุณสวัสดิ์ค่ะ
ทำหน้ายุ่งๆแบบนี้โดนคุณแม่บ่นจนหูชามาอีกแล้วล่ะสิท่า
ก็ตามนั้นล่ะค่ะ
คุณฟิล์มกับคุณมิ้นจะรับอาหารเช้าเลยไหมคะ
มิ้นขอผ่านค่ะพี่เปรมพอดีว่ามีประชุมด่วนตอนเช้า
งั้นของคุณฟิล์มเดี๋ยวเปรมไปเตรียมให้เลยดีกว่านะคะ
ขอบคุณนะครับเปรม
อุ๊ยเหม็นความรักจังเลยค่ะ
อาหารที่เปรมทำอร่อยมากๆเลยครับขอบคุณนะครับที่ดูแลผมดีทุกวันเลย
เปรมเต็มใจดูแลคุณอยู่แล้วค่ะ
ผมตัดสินใจแล้วว่าจะบอกคุณแม่เรื่องของเราเราจะได้แต่งงานกันสักที
จะดีเหรอคะคุณฟิล์ม เปรมน่ะเป็นเพียงแค่คนรับใช้จนๆเท่านั้น
เชื่อผมนะครับเปรมว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
ค่ะคุณฟิล์ม
จริงๆเลยแต่ละคนในบ้านหลังนี้หนีหน้าฉันกันไปหมด สามีฉันแต่งงานกันได้ไม่นานมันก็ตายไปซะก่อน ลูกสาวลูกชายก็ไม่ได้ดังใจ คงจะมีแต่แกนี่แหละไอ้นักเก็ตที่นั่งฟังฉันบ่นได้เป็นวันๆ แม้วันนี้มาแต่หัววันเชียวนะครับคุณมิ้น พอดีว่าฉันหนีภัยพิบัติทางเสียงจากที่บ้านมานะคะเฮ้ยแต่อย่าพูดถึงเลยดีกว่าค่ะคุณโต้เต้นดีกว่านะ โอเคครับจัดไปอย่าให้เสีย มาครับคุณหนูมิ้นเดี๋ยววันนี้นายโต้คนนี้เลี้ยงเอง ขอบคุณค่ะเสี่ยโต้ ถ้าอยากให้เปก็เซมาทางนี้เลยครับ อะไรนะตาฟิล์มนี่แกจะแต่งงานกับคนใช้
เห็นใจเถอะครับเราสองคนรักกันนะครับคุณแม่
นี่แกบ้าไปแล้วหรือไงลูกคุณหญิงชาติตระกูลดีมีถมเถไปแทนที่แกจะตาถึงดันมาเลือกเอาพลอยหุงแบบนี้ พอเถอะค่ะคุณแม่ยังไงคุณแม่ก็ต้องยอมให้พี่เปรมกับพี่ฟิล์มเขาแต่งงานกันอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วทำไมฉันจะต้องยอมด้วย แกก็เหมือนกันนะยายมิ้นเอาแต่เที่ยวกลางคืนไม่รู้จักฟังแม่เลยถ้าท้องไม่มีพ่อขึ้นมาฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย คุณแม่ก็เอาหน้าตัวเองไว้ที่เดิมนั่นแหละค่ะ นี่พี่ฟิล์มบอกคุณแม่ไปสิคะว่าพี่เปรมกำลังตั้งท้อง
หาอะไรนะยายมิน
เงียบไว้สิคะถ้าอยากแต่งงานกันน่ะ ตายแล้วตาเถนเล่นเฟซบุ๊กนี่ตาฟิล์มแกทำคนใช้ท้องอย่างนั้นเหรอ
เออคือว่าผม
ทีนี้คุณแม่ก็เลิกบ่นแล้วไปเตรียมงานแต่งดีกว่านะคะ
จะดีเหรอยายมินไปโกหกคุณแม่แบบนั้นน่ะ
ถ้าไม่อยากให้มันเป็นแค่เรื่องโกหกพี่ก็ทำให้มันเป็นจริงสิคะ
บ้านะ
ไม่บ้าหรอกค่ะอย่างคุณแม่ต้องใช้วิธีนี้ ในที่สุดพี่ทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณมิ้น
แต่ฉันไม่ได้ยินดีเลยแม้แต่น้อยถ้าไม่ใช่เพราะหลานฉันละก็อย่าหวังเลยว่าฉันจะอนุญาตแบบนี้ เอาเถอะค่ะคุณแม่นี่งานมงคลไม่บ่นสักวันเถอะนะคะ เห็นแบบนี้แล้วผมอยากให้มีงานของเราบ้างจังเลยนะ อะไรกันเราเพิ่งจะคบกันได้ไม่นานเองนะคะคุณโต้ <laughs> แค่คุณยิ้มให้ผมก็นึกถึงงานแต่งของเราแล้วล่ะครับ พอแต่งงานกันได้ไม่นานพี่สะใภ้ของฉันก็ได้ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆทำให้คำโกหกนั้นดูเนียนขึ้นมาเยอะ
ไปทานข้าวเช้ากันดีกว่าจะเปรมเดี๋ยวผมช่วยพยุงไปนะ
ขอบคุณค่ะคุณฟิล์ม
นี่ยายมินผมหน้าม้าของแกน่ะไปตัดให้มันดีๆหน่อย นู่นก็เหมือนกันไม่รู้นึกยังไงเอาคนใช้มาเป็นเมีย โอ้ยคุณแม่เพลาๆเรื่องบ่นบ้างเถอะค่ะอย่าให้พี่เปรมเขาเครียดเลยเดี๋ยวหลานออกมาไม่สมประกอบไม่รู้นะ ดูเหมือนว่าคำพูดนั้นของฉันจะได้ผลนะคุณแม่เห็นแก่หลานจริงๆด้วย ช่วงนี้คุณนายไม่ค่อยบ่นแล้วใช่ไหมครับดีใจด้วยนะคุณมิ้น ใช่ค่ะคุณโต้ฉันสบายหูขึ้นเยอะทีนี้ก็คงไม่ต้องออกไปเที่ยวทุกวัน แล้วนี่คุณจะคุกเข่าลงทำไมกันล่ะคะเนี่ยคนเยอะแยะ ถามได้ก็ขอแต่งงานไงล่ะครับ กลางสวนสนุกเนี่ยนะ สวัสดีโลกมนุษย์ในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาเพื่อสำรวจนิสัยใจคอของพวกท่านสักที การขโมยของเนี่ยมันตื่นเต้นดีจังเลยนะ ทั้งๆที่ฉันก็มีเงินแหละ แต่ว่าฉันชอบแบบนี้ กะกลางคืนแบบนี้ยายแคชเชียร์นั่นก็หลับในทางสะดวก เวลาที่ฉันได้ขโมยของเนี่ยมันมีความสุขที่สุดเลย เหมือนฉันได้ทำ quest อะไรสักอย่าง ไปแล้วนะจ๊ะแม่แคชเชียร์ขนมพวกเนี้ยฉันขอละนะ ดีนะเนี่ยที่ได้เอาผ้าปิดกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้วน่ะ ฉันน่ะเป็นจอมโจรสาวที่ขั้นเซียนเลยล่ะ หาตัวจับยาก วราภา มนุษย์ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าวราภางั้นสินะ เอ๊ะมีลักษณะนิสัยที่น่าศึกษาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาละเลออน ตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะตามติดชีวิตของมนุษย์ผู้หญิงคนนี้เพื่อทำการศึกษาวิจัยต่อไป ต้องขอบคุณพลังอ่านจิตใจของเราแล้วนะ ที่ช่วยให้อะไรอะไรมันง่ายขึ้น เอ๊ะวันนี้ฉันจะขโมยอะไรของเพื่อนๆที่โรงเรียนดีนะ อ้าวอรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อน love วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ
อรุณสวัสดิ์จ้าพา
เดี๋ยวฉันขอเล็งเป้าหมายก่อน รอพักกลางวันก่อนเถอะ โอ้โห โน้ต เธอน่ะ ซื้อมือถือใหม่มาหรอ
ใช่จ้า ฉันเก็บเงินเองเลยนะ
นั่นไง เจอแล้วเป้าหมาย ว่าแล้วเชียวว่ายายโน้ตน่ะ ขี้หลงขี้ลืมไม่ได้พกติดตัวไปจริงๆด้วย แบบนี้ก็เสร็จพาสิคะ ขอแล้วนะ รุ่นใหม่ซะด้วย จริงๆก็มีเงินซื้อแหละ แต่ขโมยมันสนุกกว่า เดี๋ยวถ้ายายนั่นรู้ตัวจะต้องมีการรื้อค้นกระเป๋าแน่ ฉันต้องเอาไปซ่อนไว้ในที่ปลอดภัยก่อนแล้วกัน
โทรศัพท์มือถือของฉันหายไปได้ยังไงอะ
ใจเย็นๆก่อนนะโน้ต เดี๋ยวฉันพาไปบอกอาจารย์
พูดถึงอะของในโต๊ะฉันมันก็ชอบหายเหมือนกัน พักนี้โรงเรียนเรามีหัวขโมยด้วยงั้นเหรอ
<laughs> เป็นไง ฉันเก่งหรือเปล่าล่ะ ที่ไม่มีใครจับฉันได้สักคน
นี่พวกเธอช่วงนี้โรงเรียนเรามีหัวขโมยด้วยนะยังจับตัวไม่ได้เลยต้องระวังนะ
ที่มันเป็นแบบนี้น่ะ เพราะว่าฉันดูลุกเหมือนคุณหนูยังไงล่ะ ถึงได้ไม่มีใครสงสัยสักคน รีบกลับบ้านดีกว่า ไหนดูหน่อยสิว่าแล้วไงว่ารหัสผ่านยายนี่ต้องตั้งเป็นวันเดือนปีเกิดตัวเองน่ะ <laughs> มีแชทคุยกับหนุ่มด้วยแฮะ พาทำอะไรอยู่น่ะทำไมไม่ขึ้นคอนโดล่ะลูก เอ่อ คือกำลังจะขึ้นเดี๋ยวนี้ละค่ะคุณแม่ แล้วนั่นลูกซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง อย่าบอกนะว่าเที่ยวไปจิกของใครเขามาอีกแล้ว ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่ พาแม่ขอร้องนะ แม่ละเป็นห่วงจริงๆว่าโรคขี้ขโมยที่ลูกเคยเป็นตอนเด็กๆน่ะมันจะกลับมา เฮ้ยรอดตัวไปนึกว่าจะโดนคุณแม่จับได้ซะแล้ว เฮ้ยก็ฉันน่ะมีความสุขเวลาที่ได้ทำอะไรแบบนี้นี่นาทำไงได้ งั้นเหรอเธอมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นละสิไม่ว่า มนุษย์โลกเนี่ยแปลกจริงๆนั่นเสียงใครน่ะ รู้จักกันก็เปล่าอยู่ๆก็มาว่าฉันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่นายเป็นใครอ่ะไม่ใช่คนในคอนโดนี้นี่ ถ้าจะให้ถูกต้องบอกว่าไม่ใช่คนบนโลกนี้ด้วย <laughs> บ้าบอที่สุดนี่นายเพี้ยนหรือเปล่าเธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงไม่ยอมเปิดตัวและไม่อยากมาสุงสิงกับมนุษย์โลก นี่นายจะพูดอะไรของนายเพราะมนุษย์โลกมีรักโลภโกรธหลงและที่สำคัญยังมีคนจำพวกเธออยู่นะสิแล้วทำไมบ้านของนายน่ะโลกสวยเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์กันเลยหรือไง แน่นอนที่ดาวพลีเดียนบ้านของฉันไม่มีการแข่งแย่งชิงดีและไม่มีการยึดติด ฉันอ่านใจเธอได้แล้วเธอกำลังวางแผนที่จะไปขโมยเงินในวันพรุ่งนี้สินะ น่ะนายรู้ได้ยังไงน่ะนายมันเป็นปีศาจ นั่นไงเรื่องบูลลี่ก็เหมือนกันสำหรับดาวของฉันไม่มีใครสักคนที่ทำนิสัยแบบนี้
แม่คะ หนูไปเบิกเงินมาแล้ว แม่อย่าเป็นอะไรนะคะ
เฮ้ยไอ้เจ้าคนเพี้ยนเพียนเมื่อคืนน่ะทำฉันเสียอารมณ์หมดเลยเอ๊ะรถคันนี้เหมือนจะไม่ได้ล็อกแฮะ
เอ่อ สรุปว่าค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดของคุณแม่ดิฉัน ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
ยุ่งละสิ นี่รถของฉันโดนงัดงั้นเหรอ กระเป๋าสตางค์ฉันหายไปไหน โธ่นี่มันเวรกรรมอะไร คุณแม่ คุณแม่ต้องผ่าตัดในวันนี้ซะด้วย
วราภานี่เธอยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าแล้วเธอจะเสียใจกับสิ่งที่เธอทำนายอีกแล้วเหรอจะอะไรนักหนาแค่ขโมยกระเป๋าสตางค์มาคนรวยๆแค่นี้ขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงหรอกแล้วถ้าฉันบอกเธอว่าผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้รวบรวมเงินเก็บทั้งชีวิตของตัวเองเพื่อมายื้อชีวิตแม่ของตัวเองเอาไว้ล่ะฉันพูดมาตั้งขนาดนี้แล้วหรือว่าเธออยากจะเป็นฆาตกรวราภาฉฉันเข้าใจแล้ว คุณคะ คุณอย่าร้องไห้เลยค่ะ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันเอาเงินมาคืนคุณแล้วนะคะ ให้อภัยฉันด้วยนะคะ ฉันเป็นโรคแปลกๆ ขโมยของแล้วจะมีความสุขนะคะ แต่ต่อไปนี้ฉันจะไปบำบัด ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นแล้วล่ะค่ะ คุณจะจับฉันส่งตำรวจก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่คุณเอามาคืน ฉันก็ดีใจมากแล้ว การให้อภัยเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ฉันขอให้บุญกุศลนี้ ช่วยดลบันดาลให้แม่ของฉันปลอดภัยค่ะ
นี่ขอโทษนะ ฉันไม่ดีเลยที่ผ่านมา เธอเลือกที่จะเป็นได้เสมอนะ ว่าจะเป็นเธอที่ทำให้โลกดูหม่นหมอง หรือจะเป็นตัวเธอเองที่ทำให้โลกดูสวยงามขึ้น ฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่นายต่างดาว นายชื่ออะไรน่ะ เรออน ฉันชื่อเรออน ฉันได้เรียนรู้แล้ว ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเรา ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย